ตื้อดื้อตื้อดื้อตื้อ เกลือ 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 เอาละครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาว blacxworld gamer นะฮะ วันนี้ครับเราอยู่ในเกม Kingdom Cookie Run Kingdom นะฮะ อ่า นี่เป็น อาณาจักรผมนะ วันนี้เรามาทำอะไรฮะ เรามานี่เลยผมสะสมไว้ นี่ครับ บอร์ด เรามาเปิดให้ดูนะว่าเราได้อะไรบ้าง สะสมไปพันห้านะ แล้วก็นี่ครับ สุ่มกิล แล้วก็ มา ก่อนอื่นเลยครับ มากิจกรรมนี้ครับ Lucky Board สุ่มไปเลย กดสุ่มรัวๆได้ไหม เออเนี่ยอย่างเงี้ย โอ้โห โอ้โห ฟินฟิน เอามาทั้งบอร์ดอะผมบอกเลยเอามาทั้งบอร์ด เอามาให้หมด ขอแบบทั้งกระดานครับ เรามีเยอะ อีกห้าร้อย หกร้อย อ่า ได้แล้ว ฉันจะนำทางให้เอง คุกกี้มะเดื่อ กวางน้อย refresh lucky board อ่ะ เอาให้หมดก่อน เหลือห้าร้อย refresh ไปครับ อ่า เอาให้หมด เอาให้หมด ฟินฟินไป ได้อีกแล้ว โอ้โห ありがとうございます อ่ะ refresh ฟรีก็ได้ครับ ขออีก ขออีกสักอัน ขออีกสักรอบนะ มะเดื่อ หมดละ หมด หมดตูด นี่ฮะ กดเก็บกัน โอ้ โคตรฟิน นี่ต่อครับ เราจะมาสุ่มตัวนี้นะ คุกกี้รสเพสทรี ฟินฟินไป คลิปไปเลย อ้าว ไหนอะ ไม่ได้ ผมจะตัวนี้ เอ้า ออกมาหน่อย โอ้โห ได้แค่สี่ชิ้นครับ อ่ะ จริงวะเนี่ย โห แล้วเหลือสุ่มนี้สามสิบหก อิ่มอิ่ม จัดไปฮะ รัวๆมาเปิดให้หมด หน่วยพิทักษ์ ตัวอะไรอ่ะ เฮ้ย อ๋อไอตัวโซ่ อ๋อ อามอนนะ เฮ้ย ใครอีกอะ อ๋อ ดาบ ดาบสตันปะ โอเค ได้อยู่ อ่า ดีมาก อีกสิบหกชิ้น สวย สวย ทำดีฮะ เปิดได้หมด เปิดได้หมด เดี๋ยวเปิดที่นี่ต่อฮะ เปิด อ่า ไอ้สุ่มคิวอะ ฟินฟิน ผมบอกเลยว่าฟินฟิน สายดองฮะ ว้าว อะไรอะ กรอบแรก กรอบรูปฮะ กรอบแรกแล้ววะ แล้วก็มานี่ครับ สุ่มกิว โอ้โห ฟินฟินไปครับ ยี่สิบเจ็ดรอบ นี่ครับ ได้ของ อิ่ม บอกเลยว่าอิ่ม ขอแบบแรๆนะ ขอแบบแรๆได้ไหม แรๆได้ไหม เฮ้ย ได้อยู่ครับ ได้อยู่ อื้อหือ เราเปิดอย่างไม่หยุดยั้ง อันนี้เกลือครับ อื้อหือ อีกสิบสองรอบ ลุย มีอยู่สิบ อันนี้เรายังไม่ได้หรอตัวนี้ อือหือ เปิดกระหน่ำซัมเมอร์เซล หกรอบ อีกสามรอบเท่านั้น นี้มีสิบสองแล้ว ดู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  ดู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  โอ้เกลือ เกลือ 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 ถามจริง โอ้โห นี่คือดีใช่ไหมสีม่วงเนี่ย สุดท้ายฮะ ขอแน่นๆ ขอแน่นๆ เน้นๆไป อือหือ อือหือ อืม ชิ้นส่วนอยู่ไหนอะฮัลโหล โอ้โห เอามาทำไมเนี่ย โอเค เมื่อกี้ได้อยู่ฮะ อืม รวมๆก็เกลือเกลือ รวมๆ โอเคฮะ เป็นไงบ้างครับในการ สุ่ม เปิดให้หมดเลย <laughs> ดองโคตรเยอะ นี่ครับเป็น บ้าน ไม่ใช่สิ อาณาจักรเล็กๆ วางก็มั่วสเปะสปะ เดี๋ยวขอจบกันไปด้วยการเก็บ ลูกกวาดกันนะฮะ วางมั่วมากอ่ะ อ่า โอเคครับ ถ้าชอบคลิปแบบนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะ เดี๋ยวครั้งหน้าจะมา ปั้นครับ ปั้น ผมว่าผมจะปั้นตัวนี้แหละ แต่มันยังเวล มันยังดาวไม่มีเลยอ่ะ ตัวนี้ก็น่าปั้นครับ เพราะตัวยืนหลักนี้ผมคือตัวนี้ครับ นี่ยืนหลักให้ดู damage สี่แสนเองนะ จบกันไปกับการ พี วี พี ฮะ เราเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ